สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ ตัวนี้เป็นเรือดูดทรายนะครับผมเฮียอยากจะขายนะครับ ราคาลำละ 1 ล้านบาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ มีพื้นที่ที่แบบจะดูดทรายนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเรือหรืออยากได้เรือเพิ่มนะครับสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจดูดทรายนะครับ ก็ตอนนี้เฮียมีเรือมาขายนะครับ เป็นเรือดูดทรายนะครับ แบบต่อท่อนะครับผมก็จะต้องการขายในราคา 1 ล้านบาทนะครับราคายังไงต่อรองกันได้นะครับ มาดูเรือก่อนก็ได้นะครับ เรืออยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ใครที่อยากจะ มาสนใจนะครับ ที่จะ เลือกซื้อนะครับ ก็มาโทรศัพท์สอบถามกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ ได้จะทำธุรกิจท่าทรายนะครับ ก็แล้วสามารถขออนุญาตได้นะครับ ที่จะดูดทรายก็มาหากแบบไม่อยากต่อเรือเพิ่มนะครับ ก็มาติดต่อได้ที่นี่มาดูเรือได้นะครับ ในราคา 1 ล้านบาทครับผมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ